วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2563 นายสุเทพ ชิตยวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประกันสังคมทั่วไทย สู่แรงงานภาคอิสระ รุ่นที่ 1-2 ส่วนภูมิภาค โดยมีนางเธียรรัตน์ นวมวัฒน์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายทศพล กฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นายอุดมศักดิ์ เจริญวุฒิ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายสุคนธ์ สุวรรณศักดิ์สิน นายอำเภอเมืองชลบุรี นายณรงค์ชัย คุณปลื้ม นายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองแสนสุข ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ณ ห้องแสนสุข โรงแรมบางแสน เฮอริเทจ จากนั้น นายสุเทพ ชิตยวงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กล่าวถึงภารกิจสำคัญของสำนักงานประกันสังคม และทำการเปิดโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่ 1-2 ส่วนภูมิภาคอย่างเป็นทางการ
ก็มีนโยบายชัดเจนว่า ต้องการที่จะให้ ประชาชนนั้นเนี่ย มีหลักประกัน หรือว่ามีประกันสังคมนะ ซึ่งถ้าหากว่า ประชาชนมีหลักประกันสังคมแล้วเนี่ย จะทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการจัดอบรมเครือข่ายที่จะ ไปสร้างเครือข่ายต่อนะที่จะเพิ่ม ประชาชนหรือคนเนี่ย ให้มีประกันสังคมเพิ่มมากยิ่งขึ้น คนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 59 60 ปีเนี่ย ได้มี ทำประกันสังคมได้ แต่ขณะนี้เรา ขยายอายุ จาก 60 ปีเนี่ยเป็น 65 ปี จึงเป็นโอกาสดีที่ ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะ ได้รับโอกาสนี้ ซึ่งเป็นการ ลด ความเหลื่อมล้ำ และก็ยกระดับคุณภาพชีวิต นะครับ ของประชาชนนะ และนอกจากนี้ ตัวเลข ที่ปรากฏชัดเนี่ย3 ล้านกว่าเนี่ย3 ล้านกว่าในภาพรวมมาตรา 40 เนี่ย นะก็ดูว่า อยากจะได้มากกว่านี้เพราะว่าสังคมนั้นเนี่ย เป็นสังคมสูงอายุเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ตัวเลขสภาพัฒน์เนี่ย มีความชัดเจนว่าในปี 2583 เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ย จะเพิ่มมากถึง 20 ล้านคนนะครับ ตรงนี้ถือว่าการจัดงานส่งเสริมผู้ สูงอายุในวัยสูงวัยเนี่ยมีหลักประกันสังคมเนี่ยถือว่ามีความจำเป็น
ในเรื่องพวกนี้นะครับต้องกราบเรียนว่านโยบายของทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับมีหลักประกันนะครับในชีวิตมีความมั่นคงในการที่จะสร้างหลักประกันให้สามารถที่จะดำรงชีวิตในบั้นปลายชีวิตได้อย่างมั่นคงครับ
สำหรับความคาดหมายของการดำเนินโครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระในครั้งนี้ จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนแรงงานภาคอิสระในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ให้เกิดความตื่นตัวและร่วมเป็นเครือข่ายในการสนับสนุนการขยายความคุ้มครองการประกันสังคม เพื่อให้แรงงานภาคอิสระได้รับความคุ้มครองประกันสังคมให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สำนักข่าว Thailandplus รายงาน